เก็บข้าวเหนียวจั่งใดนะครับบ่ให้บูดครับบ่ให้เน่า บ่ให้เสียครับ เก็บไว้กินได้เป็นเดือนครับผม ครับ สวัสดีครับ เก็บข้าวเหนียวจั่งใดนะครับบ่ให้บูดครับบ่ให้เน่า บ่ให้เสียครับ เก็บไว้กินได้เป็นเดือนครับผม ครับเดี๋ยวไปติดตามรับฟังกันครับผม วิธีเก็บข้าวเหนียวครับ เก็บกินได้เป็นเดือนครับผม สำหรับวิธีเก็บข้าวเหนียวนะครับ หลังจากเราซื้อข้าวเหนียวมากินเนาะครับ ซื้อข้าวเหนียวมากินเราอาจจะกินบ่เบิดเนาะครับ ครับเราก็เก็บรักษาไว้ครับ วิธีเก็บก็ เราก็มาบีบครับบีบบีบบีบครับให้มันเป็นแบนครับ มันสิง่าย สำหรับในการที่เราจะอุ่นกินรอบต่อไปครับผม ครับ แล้วเราก็เอาเข้าไว้ ตู้เย็นครับช่องฟรีซครับให้มันแข็งครับ ครับ เวลาสิกินเราก็เอามาอุ่นครับ ข้าวเหนียวก็สิคืนสภาพเดิมครับ มันสิบ่คือข้าวเย็นครับ ครับ เก็บไว้กินได้เป็นเดือนครับ เป็นอาทิตย์ครับผม ครับพ่อค้าแม่ขายสามารถเก็บไว้ครับ แล้วเอามาอุ่น ได้ครับผม ครับ วิธีเก็บข้าวเหนียวนะครับบ่ให้บูด บ่ให้เน่า บ่ให้เสียครับ และเก็บไว้กินได้เป็นเดือนครับผม ครับถ้าว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับ ครับเป็นกำลังใจให้ชาวนาทุกคนครับผม ครับขอบคุณครับ